11คือท่อน้ำเนี่ย โจทย์เรื่องท่อน้ำเนี่ย มันเป็นเรื่องอัตรา มันเป็นเรื่อง เกณฑ์ส่วนนะเป็นเรื่องเกณฑ์ส่วน ท่อเนี่ยมี2ท่อ นะ เปิดน้ำจากท่อ2ท่อลงเต็มถังในเวลา15นาทีเดี๋ยวครูล็อกนี้ก่อนนะปึ๊บ ทุกครั้งที่ไปเจอโจทย์เกี่ยวกับท่อน้ำเนี่ยพยายามวาดภาพนิดนึง วาดภาพนิดนึงวาดภาพปึ๊บท่อน้ำก็คือมีถัง ถูกไหมเพราะมันเปิดท่อน้ำลงถัง แต่น้ำจะเต็มถังในเวลา15นาทีมีท่อ2ท่ออาจจะเป็นท่อใหญ่ท่อเล็กนะดูจากที่เขาเขียนมาข้างหลังก็คือท่อใหญ่ นะแล้วก็ท่อเล็กใช่ป่ะมี2ท่อ ท่อใหญ่กับท่อเล็ก แต่ห้ามไปคิดนะว่าท่อใหญ่เนี่ย มัน อะไรได้ปริมาณน้ำเยอะ ไม่เกี่ยวนะท่อน้ำไม่ได้เกี่ยวปริมาณน้ำนะ คือท่อเนี่ยมันท่อใหญ่แต่มันไหลอาจจะไหลช้าก็ได้จริงป่ะแต่ท่อเล็กเนี่ยมันโอ้โหมันเล็กมากเลยแต่มันทำไม มันไหลแรงความเร็วขึ้นอยู่อัตราเร็วด้วยงั้นอย่าไปคิดต่อนะว่าท่อเล็กคง ความสามารถมันน้อยไม่ใช่เหมือนคนวิ่งตัวเล็กอาจจะเก่งคนวิ่งตัวคนตัวใหญ่ก็ได้ตัวใหญ่วิ่งช้าไงเขาให้กล้าแต่ตัวเล็กโอ้โหซอยยิกเลย <laughs> ใช่ไหม มันก็ไม่เหมือนกันไง นะแต่โดยปกติถ้าเกิดอัตราเร็วมันเท่ากันเนี่ย ท่อใหญ่ก็ต้องชนะท่อเล็กอยู่แล้ว นะ เอาละตอนนี้เรามาดูเปิดท่อน้ำเนี่ย2ท่อเต็มในเวลา12นาทีโอเคเราก็มาดู ท่อเป็นท่อเล็กกับท่อใหญ่กูให้เป็นยอหญิงกับลอลิงแล้วกันนะลอลิงยอหญิงก็คือใหญ่ลอเล็กลอลิงก็คือเล็กนะ ก็มีการเปิดเข้ามา เอาประมาณว่าตอนนี้กูเซตให้อัตราเร็วเท่ากันแล้วกันจะได้ไม่งงอัตราเร็วของน้ำเท่ากันแต่ว่าท่อใหญ่ต้องเก่งกว่าถูกป่ะเพราะเรื่องท่อน้ำเนี่ยหัวใจของมันนะหัวใจของมันเนี่ยต้นแก้วจับให้ได้เลย ก็คืออยู่ที่ ความสามารถของมัน เข้าใจใช่ไหมความสามารถของท่อมันไม่เท่ากัน ความสามารถของท่อเนี่ยไม่เท่ากัน ในที่นี้ท่อใหญ่กับท่อเล็กอัตราเร็วเท่ากันก็คือท่อใหญ่เก่งกว่าท่อเล็ก ถ้าเป็นนักมวยก็เก่งกว่า โอเคไหม ถ้าเป็นเรื่องของคนทำงาน เนี่ยคนผู้ใหญ่ก็เก่งกว่าเด็กเพราะเขาแข็งแรงกว่าตัวใหญ่กว่า นะเช่นสร้างบ้านเด็กต้องใช้เวลาถึง เดือนหนึ่ง30วันแต่ผู้ใหญ่จะสร้างแค่10วันเสร็จละเห็นไหม เวลาเนี่ยใช้ไวกว่าสร้างบ้านหลังหนึ่งเสร็จเท่ากันอันนี้สมมติเฉยๆนะอาจจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าผู้ใหญ่เก่งกว่าเด็ก ถูกต้องไหม อันนี้ก็เหมือนกันตอนเนี้ยถามว่าเรารู้ไหมว่า ผู้ใหญ่เนี่ย ท่อใหญ่เนี่ย ใช้เวลากี่นาทีในการ ในเปิดท่อเดียวอ่ะใช้เวลาเท่าไหร่ เราไม่รู้ นะไม่รู้ความสามารถเดี๋ยวก็แค่จดไว้ก่อนความสามารถ หัวใจของมันนะต้องคิดความสามารถของท่อก่อนความสามารถของท่ออันนี้ครูพูดภาษาบ้านๆเลยนะความสามารถของท่อ นะความสามารถของท่อใหญ่ จะมีค่าเท่าไหร่ ถามว่าเขาเปิดกี่นาทีถึงเต็มถังอันนี้พูดท่อเดียวนะเปิดท่อเดียวไม่เกี่ยวท่อเล็กนะเอาท่อเล็กออกไปก่อนท่อเล็กทิ้งไปก่อนเอาท่อใหญ่ท่อเดียวเนี่ยเปิดเนี่ย ใช้เวลากี่นาที คำตอบคือไม่รู้เพราะโจทย์ไม่ได้บอกมา เห็นไหมความสามารถของท่อเนี่ยเขาไม่ได้บอกมาว่าเฮ้ยเปิดถ้าเขาบอกมาเขาจะพูดว่า เต็มถังในเวลา10นาทีอย่างเงี้ยเขาบอกมา ผ่านปะ เต็มถังในเวลา10นาที เต็มถังในเวลา10นาที นั่นหมายความว่าถ้า1นาทีเนี่ย น้ำจะไหลได้เท่าไหร่ นั่นหมายความว่าครูเบิร์ตกำลังจะบอกว่าความสามารถของท่อแต่ละท่อต้องคิดต่อ1หน่วยเวลา อันนี้จดไว้เลยนะต้องคิดต่อ1หน่วยเวลาคำว่า1หน่วยเวลาคืออาจจะเป็น1นาที1วินาที1สัปดาห์1เดือน1ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่ ต้องเป็น1เท่านั้นคือ1หน่วยเวลา ในข้อนี้ถือว่าเป็นนาทีไม่มีชั่วโมงก็คือนาทีหมดก็คือ1หน่วยเวลาคือ1นาที วัดกันแค่นาทีเดียว ใครได้น้ำเยอะกว่ากันพูดกับสามัญบ้านเลย ใครได้น้ำเยอะกว่ากัน นั่นแหละไอ้ท่อนั้นจะเก่งกว่า เข้าใจใช่ไหมเอาแค่1นาทีเหมือนเป่านกหวีดปี๊ดอ้าว1นาที ผ่านไปเฮ้ยมาดูสิ ใครได้น้ำเยอะกว่ากันวะ อ๋อท่อใหญ่ได้เยอะกว่า ท่อเล็กได้น้อยกว่าแสดงว่าท่อใหญ่เก่งกว่าอะไรมาเนี่ย เอาแค่1หน่วยเวลาเท่านั้น นะนี่เรารู้ไหมว่าท่อใหญ่เนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่เขาไม่ได้บอกนะ เมื่อเขาไม่ได้บอกก็สมมุติ นี่ไงมาแล้วเห็นไหมให้ท่อใหญ่เนี่ยใช้เวลา x นาที ท่อใหญ่ความมากท่อใหญ่คือ x นาที ถึงจะเต็มถัง ก็คือ1ถังต่อ x นาที ต่อคือเขียนอย่างนี้ก็ได้นะ เขียนต่อนาทีหรือจะเขียนส่วนก็ได้ต้นแก้วก็เลือกเอามันได้หมดเลย ถ้าหนูไม่ถนัดต่ออย่างนี้ก็เขียนส่วนก็ได้ต่อก็ส่วน อย่างเงี้ยแล้วก็ x นาที แต่ถ้าสมมุติว่าอันนี้สมมุติก่อนเพราะว่ายังเพิ่งเริ่มทำสมมุติว่าเราจะสมมุติว่าให้เป็น10นาทีแล้วกันนะสมมุตินะ10นาที อันนี้สอนให้เข้าใจก่อน สมมุติ10นาทีก็ต้นแก้วก็เขียนว่า10นาที เขียนตามคุณเลยนะอย่าฟังอย่างเดียวเขียนตามเลยมันจะได้ฝึกมือไปด้วย ความสามารถของท่อแต่ละท่อครูขอย้ำนะต้องคิดความสามารถของท่อต่อ1หน่วยเวลา จดไว้ด้วยตรงนี้ก็ได้อะต้องคิดความสามารถของท่อ ต้องคิด ความสามารถ ของท่อ ต่อ1หน่วยเวลา อันนี้เป็นผู้ภาษาวิชาการนิดนึงก็คือ1หน่วยเวลาไม่ระบุว่าเป็น1อะไร1นาที1วินาที1ชั่วโมง1สัปดาห์ได้หมด1หน่วยเวลาในข้อนี้เป็นนาทีก็1หน่วยเวลาก็เป็น1นาทีเพราะ1ถังเนี่ยใช้เวลา10นาที หมายความว่าอะไรก็คือหมายความว่าถ้าสมมุติว่าเราท่อ2เอาไปก่อนไอ้ท่อเล็กเอาไปก่อน ต้นแก้วต้องแบ่ง ถังเนี่ยออกเป็น10ส่วนถันป่ะ10ส่วนเนี่ยเราก็จะประมาณนี้ ก็จะมี10ส่วนนะส่วนที่1ที่2ที่3ที่4เนี่ยไล่ไปเลย เห็นป่ะ10ยังนับดิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ เนี่ย ถ้า10ทุกๆ10ทุกๆ1นาทีมันจะเข้าไปส่วนหนึ่ง นาทีที่2เข้าไปอีกส่วนหนึ่งนึกออกไหมนาทีที่3เข้าไปอีกส่วนหนึ่งนาทีที่4เข้าไปอีกส่วนหนึ่งนาทีที่5เข้าไปส่วนหนึ่งพอ10นาทีก็เข้า10ส่วนก็คือเต็มถัง แต่ไม่เอาเอาแค่นาทีเดียว เอาแค่นาทีเดียวขอย้ำเลยนะต้อง1นาทีหรือ1หน่วยเวลาเท่านั้นแล้วดูว่าน้ำเข้าไปแค่ไหนแน่นอนมันเข้าไป10 1ใน10ส่วนก็คือเข้าไปแค่นี้ถูกไหม นี่เข้าไปแค่นี้เดี๋ยวขอใช้สีแดงๆอ่ะนี่ ใหญ่ไป แป๊บนึงนะโอเค นี่เข้าไปแค่นี้ลูกนี่เข้าไปแค่นี้ แล้วก็หยุด เป่านกหวีดปี๊ดหมดเวลาอ่ะเฮ้ยน้ำแค่ไหนอ๋อได้ไปแค่เนี้ย1ใน10ส่วน นี่คือความสามารถของท่อใหญ่ ท่อใหญ่ นะ1ถังต่อ10นาทีมันหมายความว่าอะไรนั่นหมายว่าเราต้องเอา10หารทั้งเศษและส่วน10หารทั้งเศษและส่วนก็กลายเป็น10หาร1ก็ได้10ก็เป็น1ส่วน10ถัง แล้วก็เอา1เอา10ไปหารตัวล่างด้วยก็10หาร10ได้1ก็เป็น1นาทีหรือต่อ1นาทีอย่างนี้ ก็คือ1ส่วน10ถังต่อ1นาทีหรือต่อนาทีนั่นแหละเหมือนกัน เห็นป่ะเพราะเวลาเขียนเนี่ยเขาจะไม่เขียนสูตรเขาจะเขียนอย่างนี้1ส่วน10ถังต่อนาทีเขาจะเขียนอย่างนี้แต่ความหมายเดียวกันคือต่อ1นาที นี่คือความหมายของท่อใหญ่ อันนี้สมมุติเฉยๆนะแต่ที่ข้อนี้เราไม่รู้ค่ะว่าท่อใหญ่เนี่ยเขาใช้เวลากี่นาทีต้นแก้วก็ให้เป็น x ทำวันเนี้ยเราเจอแล้วนะใช้ความเข้าใจวันเนี้ยซึมซับกับการคิดไว้แล้วต้นแก้วก็ไปทำในวันข้างหน้าต้องเจอแน่นอนในเรื่องท่อน้ำเรื่องแรงงานเรื่องอะไรต้องเจอยังไงต้องเจอแน่นอน แล้วก็เอาความรู้สึกวันเนี้ยไปใช้ แล้วต้นแก้วก็ทำข้อสอบได้นะ นะขอย้ำนะต้องคิดความสามารถของท่อ ถ้าเป็นความสามารถของคนความสามารถของเด็กความสามารถของผู้ใหญ่ก็คิดต่อหนึ่งในเวลาเหมือนกัน นะมองเป็นอย่างนั้นเลยของท่อน้ำของคนเราก็เหมือนกัน นะอันนี้เป็นเรื่องท่อน้ำก็คือเป็นความสามารถของท่อ นะอันนี้ก็ตอบ x นาที เห็นไหมหนึ่งถังต่อ x นาทีเพราะเราไม่รู้กี่นาทีเพราะฉะนั้นเราก็ x ไปหารเพื่อเซตตรงนี้ให้เป็นเลขหนึ่ง x ไปหารเพื่อทำให้เป็นเลขหนึ่งก็หารทั้งบนและล่างมันก็กลายเป็นอย่างนี้ลูกมันก็กลายเป็น1ส่วน x ถัง ต่อ1นาที นี่ไงเห็นไหม นี่คือความสามารถของท่อใหญ่ จดไปด้วยนะลูกนี่คือความสามารถของท่อใหญ่ นี่ท่อใหญ่ อันนี้ก็จะเป็น x ด้วยลืมมันเป็น x ด้วย ก็จะเป็น1ส่วน x ถังต่อนาทีนี่คือท่อใหญ่ ผ่านไหมลูก ไม่รู้ล่ะยังไงก็ตามเนี่ยนะโจทย์มันจะมาอุ้ยงงงอุ้ยงงงงงงงอะไรวะเนี่ยงงปวดหัวทำไม่ได้หาความสามารถของท่อก่อนแล้วก็เอาไปเกี่ยวข้องกับข้อมูลมันจะออก ลูกเชื่อครูมันจะออกอ่ะเอาลูกโอเคอันนี้เสร็จแล้วนะต่อไปหาความสามารถของท่อเล็ก อ่ะความสามารถท่อเล็กครูขอเขียน ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้นะตรงนี้ น่าจะไม่พอไม่เป็นไรความสามารถ หาความสามารถ ของท่อเล็กของท่อเล็ก เท่ากับทำเหมือนกับไม่รู้ไม่ชี้ไปอ่ะ โจทย์บอกไหมความสามารถท่อเล็กเท่าไหร่ ไม่ได้บอกอีกแต่มีเงื่อนไขนิดนึงมีข้อมูลนิดนึงเขาบอกว่าถ้าเปิดท่อใหญ่ท่อเดียวนะจะเต็มถังเร็วกว่าท่อเล็ก16นาที หยุดอย่าเพิ่งอ่านต่อนะเอาแค่นี้ก่อน ท่อใหญ่ เต็มถังเร็วกว่า คำว่าเร็วกว่าคือใช้เวลาน้อยกว่าถูกต้องไหมใช้เวลาน้อยกว่า16นาที เห็นไหมมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบวกเข้าไป คือท่อเล็กอ่ะมัน ใช้เวลามากกว่า16นาทีหรือท่อใหญ่เร็วกว่า ก็แล้วแต่จะพูดอ่ะใหญ่เร็วกว่าเล็ก16ก็ เล็กก็ช้ากว่าใหญ่อ่ะเหมือนกัน เอาละเราก็มาตั้งเหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนเดิมหรอก1ถังเหมือนกัน ที่ต่ออะไรอ่ะอันนี้ต่ออะไรอ่ะเนี่ยคิดดิ ท่อเล็กกี่นาทีล่ะ ถ้าท่อใหญ่ x นาทีอ่ะท่อเล็กกี่นาทีลูก อ่ะตอบสิอ่ะ
X 6
x บวก16นั่นแหละมุกเดิมๆเห็นไหมหนูก็บวก16เข้าไป แล้วก็นาที เห็นไหม1ถังต่อ x บวก16นาที แต่นี้เราก็จะทำให้เป็น1นาทีเป้าหมายของเราเนี่ยต้องทำให้เป็น1หน่วยเวลากี้เราคุยกันแล้วนะต้องทำให้เป็น1นาทีได้ทำไงลูก ทำไงลูก ต้องเอาอะไรไปหาร ก็ต้องเอา x บวกอะไรลูกบวก16ไปหารทั้งข้างบนและข้างล่างข้างบนก็จะเป็น1ส่วน10 1ส่วนได้ x บวก16ถังส่วน1นาที เห็นไหม พอเราเอา x บวก16เนี่ยไปหารตัวนี้เพื่อทำให้เป็นเลข1หารบนหรือหารล่างด้วยหารล่างหารบนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำจะเต็มถังเนี่ย นะ เอ้ยไม่ใช่ใน1นาทีน้ำจะไหลเข้าถังเนี่ย1ส่วน x บวก16ถัง นะอันนี้เป็นครูให้เป็นสีเขียวแล้วกันนะขอสีเขียว จะได้ไม่งงนะท่อเล็กก็เป็นสีเขียวท่อใหญ่เป็นสีแดงเห็นไหมโซนของมันเป็นอย่างนี้เห็นไหม เอาละ เห็นไหมก็คือ แค่1นาทีเนี่ยน้ำจะไหลเข้าไปในถังไม่ปุ่นท่อเล็กนะท่อเล็กเนี่ยก็คืออันนี้ ท่อใหญ่อ่ะนี่ท่อใหญ่ ท่อเล็กก็ประมาณนี้ก็จะเป็น เราก็ต้องแบ่งเนี่ย ถังเนี่ยออกเป็น x บวก16ส่วนแล้วไหลเข้าไปส่วนเดียว ต้องเซตตรงเนี้ยให้เป็น x บวก16ส่วน แล้วไหลเข้าไปแค่ส่วนเดียวคือ1ใน x บวก16นี่ไม่ติดตัวแปรมันจะดูงงเลยหรอแบบเมื่อกี้ตัวเลขเข้าใจใช่ไหมก็คือ10ส่วน20ส่วนอะไรเงี้ยคือถังน้ำก็จะแบ่งเป็น1ส่วน อันนี้เขียนมันไม่รู้ว่ากี่ส่วนก็ไม่ได้มันก็ไปติดตัวแปรไว้อย่างเงี้ย นะเอาละ ไงต่อนี่คือหาความสามารถของท่อแต่ละท่อเนี่ยทั้งท่อใหญ่ท่อเล็กเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะลูกแล้วเราก็อ่านโจทย์ต่อ นะ อ่านโจทย์ต่อ อ่านโจทย์ต่อ เขาบอกว่าไง เขาบอกว่าถ้าเปิด2ท่อพร้อมกันฟังให้ดีนะอันไอ้สีม่วงๆที่ครูไฮไลท์เนี่ยเปิด2ท่อพร้อมกันเนี่ยน้ำจะเต็มถังในเวลา15นาที ก็คือช่วยกันทำงาน ท่อ2ท่อช่วยกันทำงานเปิดท่อใหญ่ด้วยท่อเล็กพร้อมกันน้ำเต็มถังภายในเวลา15นาทีเต็มแปะเลย15นาที ทำไง ช่วยกันทำงานก็บวกกันไง ไม่ใช่เตะแข้งเตะขาไม่ใช่อีกอันไอ้ท่อใหญ่ลงมาไอ้ท่อเล็กจุเอาออกไม่ใช่งั้นมันช่วยกันใส่เข้าไปแสดงว่าการใส่เข้าไปคือการรวมพลังกันคือบวกกัน ถูกไหมลูกก็การบวกกันเนี่ยใหญ่บวกเล็ก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นครูเขียนอย่างนี้แล้วกันนะใหญ่บวกเล็ก ใหญ่บวกเล็ก จะมีค่าเท่ากับ1ถังเต็ม แต่ต่อ15นาทีเห็นปะ ต่อเขียนอย่างนี้แล้วกันนะไม่งงนะต่อ15นาที มันจะได้ไม่กินเนื้อที่ เห็นยังเอาคำพูดเขาเนี่ยมาเขียน1ถังต่อ15นาทีก็เขาบอกนะเต็มถังในเวลา15นาทีก็1ถังต่อ15นาที ใหญ่บวกเล็ก นะ แต่ใหญ่เนี่ยมันคืออะไรลูกมันคือ1ส่วน x ถังต่อนาที เล็กก็คือ1ส่วน x บวก16ถัง ต่อนาที เท่ากับ1ถังต่อ15นาทีเห็นปะ เห็นไหมลูก อ่ะหนึ่ง ถังต่อนาทีก็คือ1ส่วนต้องเซตหน่วยให้เหมือนกันนะเพราะนี่มันต่อนาทีอันนี้มันต่อ15งั้นเราก็ใช้มุกเดิมก็คือ1ส่วน15ของถัง ต่อ15นาทีเอ้ยต่อ1นาทีหรือต่อนาที คำพูดเนี่ยต้นแก้วมันเหมือนกัน1ถังต่อ15นาทีหนูก็เปลี่ยนเป็น1ส่วน15ของถังต่อนาที อันนี้ฝึกให้เคยชินเลยนะ ต่อไปเนี่ยมันจะคล่องเอง1ถังต่อ15นาทีพอเจอหน่วยนี้ปุ๊บหนูหารเลยเอา15หารข้างซ้ายก็เป็น1ส่วน15เอา15หารด้านขวาก็เป็น1ก็จะเขียนเป็น1ส่วน15ของถังต่อนาทีแทนไม่ต้องเขียนอย่างนี้เขียนต่อ1หน่วยเวลาต้องทำให้เป็นต่อ1หน่วยเวลาเท่านั้น มันมีต่อ10 15นาทีต่อ20นาทีไม่มีต้องต่อนาทีเท่านั้นหน่วยมันจะได้เป็นเดียวกัน เห็นไหม เนี่ยแค่นี้เองลูกแล้วเราก็สร้างสมการขึ้นมาได้แล้วก็คือ x 1เอาหน่วยออกไปก็ได้เพราะหน่วยเดียวกันแล้วก็เป็น1ส่วน x บวก1ส่วน x บวก16เท่ากับ1ส่วน15ถังต่อนาทีนี่ไงสมการออกแล้ว หมูหมูเลยเห็นไหม หมูหมูเลยหมูหมูเลยอย่างนี้เลย แล้วเชื่อไหมการทำด้วยวิธีครูเบิร์ตสอนเนี่ยทำได้ทุกข้อลองไปทำได้เลย เจอท่อน้ำเนี่ยอยากให้ท่อน้ำออกสัก10ข้อเลย <laughs> เราเข้าใจนะแบบอุ้ย เฮ้ยไอ้คนอื่นเนี่ยเขางงนะ ส่วนใหญ่ที่ครูสอนเด็กมาเนี่ยไอ้เรื่องท่อน้ำเรื่องความไอ้เรื่องอะไรนะแรงงานเนี่ยเด็กจะทำกันไม่ค่อยได้ ยิ่ง ที่โจทย์ออกซับซ้อนมานี่งงเลยอ่ะแบบมีเข้ามีออกอีกแล้วบางทีแบบเข้า2ท่อแล้วออกท่อนึงโอ้โหอะไรไม่รู้แบบ ส่วนใหญ่อ่ะจอด เรียกว่าสอบมาเนี่ยครูเตรียมซ่อมได้เลยอ่ะประมาณนี้ตก ทำกันไม่ค่อยได้เพราะว่าไม่เข้าใจไงมันงง โจทย์ซับไฟซ้อนมา งง แต่ลองเอาความเอาเทคนิคครูสอนเนี่ยคิดต่อหนึ่งหน่วยเวลาให้ได้นะแล้วจะไม่งง